เรื่องจริงเปิดใจ
สนับสนุนรายการโดย เจนิฟู้ด
วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์สุขภาพท่านหนึ่งค่ะ ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวผ่านความรักของผู้เป็นแม่ ที่มองว่าลูกนั้นคือสิ่งสำคัญและมีค่าที่สุดสำหรับเธอค่ะ เราไปทำความรู้จักกับคุณแม่คนนี้ และลูกชายสุดที่รักของเธอกันเลยค่ะ
กำไรมูลทองน้อยค่ะ
กำไรมูลทองน้อยคุณแม่อายุเท่าไหร่ละคะ
ใช่ อายุห้าสิบสามค่ะ
แล้วตัวน้องชื่อ
น้องอายุสิบเก้าค่ะ
อืม
น้องชื่อโอ๊ตค่ะ
น้องเขาเอ่อมีความผิดปกติทางร่างกายตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ทางร่างกาย ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
แล้วคุณแม่ทำงานอะไร
ทำงานดูแลห้องน้ำ
อืมอยู่ที่
อยู่ที่วัดลำพญาค่ะ
แล้วตอนคุณแม่ไปทำงานแล้วน้องอยู่ยังไงอะคะ
น้องก็อยู่ฝากแม่ชีไว้ แม่ชีก็จะมาขายธูปขายเทียนที่ลานบาทก็ฝากเขา
อืมแล้วก่อนหน้านี้นอกจากคุณแม่ที่ดูแลน้องเรายังมีใครช่วยดูแลอีกบ้างไหมคะ
แต่ก่อนนั้นแม่ดูให้นี่แม่จ้าคุณยายดูให้นี่แม่ก็เสียแล้วว่าไม่มีใครดู
คุณยาย ตอนนี้คุณแม่ถือว่าโอเคไหมอะทั้งความเป็นอยู่ฐานะการเงินการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ แบบว่างานมันไม่มีทุกวันนะ งานไม่ได้มีทำทุกวัน
อืม
มีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ถ้าวันขัตฤกษ์แค่นั้นเนี่ย
อือฮึ
ถ้าวันจันทร์ก็ทำแค่วันหนึ่งแล้วก็วันศุกร์วันหนึ่ง
รายได้ต่อเดือนขออนุญาตถามได้ไหมคะคุณแม่
ถ้าวัน วันจันทร์นี่เขาให้สองร้อยห้าสิบ
อืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์ให้สามร้อย
รายได้ของคุณกำไรมีไม่ได้มากนักค่ะ แต่ทุกบาททุกสตางค์เธอพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความเป็นอยู่ของน้องโอ๊ตดีขึ้น เพราะเธอนึกอยู่เสมอว่าเธอเป็นที่พึ่งเพียงคนเดียวของลูกชายของเธอคนนี้ แต่ความกังวลก็ได้กลับเข้ามาหาคุณกำไรอีกครั้ง เมื่อทราบว่าน้องโอ๊ตมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายเพิ่มจากเดิม จะเป็นอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
หลังๆมานี้เห็นบอกน้องมีความผิดปกติอย่างอื่นด้วยมีก้อนก้อนเนื้อก้อนซีสต์ใช่ไหมคะเกิดขึ้นเกิดขึ้นยังไงเริ่มเกิดเมื่อไหร่อะคะ
จ้ะ เริ่มเกิดก่อนที่ก่อนที่น้ำจะท่วมมันจะเป็นเล็กๆก่อน เป็นเม็ดเล็กๆตอนนั้นเขายังไม่ไม่ใหญ่ตอนนั้นมันยังเล็กอยู่ไงตาเขาจะแดงมากเลยแดงข้างนี้มากเลย เราไปหาหมอหมอก็ให้แต่ยาพารามากินแล้วก็ให้ยาหยอดตามา
อืมแล้วน้องดีขึ้นไหม
ก็ไม่ดีก็ไปหาหมออีกหมอก็ให้แบบนี้มาอีก
ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็คือใหญ่ขึ้น
นะแต่กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่จนปิดเนี่ย ปิดอย่างเงี้ย
คือเขาไม่สามารถลืมตาได้เหรอคะก่อนหน้านี้
ก็ ก็ลืมได้แต่ว่ามันไม่ได้ปิดมากเลยแต่ปิดอย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ยแต่ปิดอย่างนี้เลยเม็ดมันใหญ่มากเลย
อืม ค่ะ
เม็ดใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ย เงี้ยเต่งมาอย่างเงี้ยเลย
นอกจากที่ตาแล้วน้องยังเป็นก้อนตรงไหนอีกไหมคะ
เป็นก็เป็นตามตัวเขาก็ยุบแล้วมันก็ไม่ เนี่ยที่ขาเขาจะเป็น แล้วก็เป็นตรงนี้ ที่ก้นเขาตรงเนี้ยจะเป็นตุ่มอยู่ก้อน
เป็นเป็นก้อนซีสใช่ไหม
คล้ายๆเป็นซีสแต่เป็นก้อนๆไม่ใช่ซีส
แต่ไม่เจ็บ
จะไม่เจ็บ
คุณหมอได้บอกไหมคะเป็นอาการของ
เขาไม่ได้บอกอะไร ทีแรกเป็นสองข้างแล้วจะเป็นเม็ดก้อนใหญ่ๆเขาตรงเนี้ย
ก้อนเท่านิ้วโป้ง
เท่านิ้วโป้งอย่างนี้เท่านี้สองข้างที่คอเลยสองแถบเลย
หมอบอกไหมคะว่าถ้าเราเกิดไม่ได้รักษาหรือปล่อยให้เป็นเยอะๆกว่านี้ต่อไปจะเป็นอะไรเกิด
เขาไม่บอก เขาบอกว่าถ้ามันไอเนี่ยเหนือฝ่าแรงเขาจะผ่าให้แต่เขาไม่ว่า เขาไม่รับประกันเขากลัวเด็กไม่ฟื้นเขาบอกเด็กไม่สมประกอบ ถ้าเกิดวางยาสลบ กลัวไม่ฟื้นฉีดยาชาก็กลัวไม่ฟื้น
เราก็อยากให้น้องหาย
อยากให้น้องหาย
แต่ว่าหมอก็มี คือชั่งน้ำหนักแล้วจะเสี่ยงมากกว่า
เสี่ยงมากกว่าหมอก็บอกไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ไม่ยอมผ่าให้ ก็ให้ยามากิน
เรื่องจริงเปิดใจ
ขอขอบคุณเจนิฟู้ดค่ะ
ขอขอบคุณเจนิฟู้ดครับ
ขอบคุณเจนิฟู้ดค่ะ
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 ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนิฟู้ด เราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป
เรื่องจริงเปิดใจ
สนับสนุนรายการโดย เจนิฟู้ด
ก้อนเนื้อที่เกิดขึ้นตามตัวของน้องโอ๊ตสร้างความกังวลให้กับคุณกำไรมากพอสมควรค่ะคุณกำไรจึงลองมองหาทางอื่นเพื่อหวังให้ลูกชายของเธอดีขึ้น
ยาที่แรกให้กินเลยนั่นยาเลือดจระเข้ ก็มันก็ไม่ยุบ
ไปเอามาจากไหนคะ
ก็เขาออกในวิทยุ
เขาโฆษณาว่าไง
ก็ว่ากินแล้วหายได้ทุกโรคเป็นโรคมะเร็งเป็นอะไรหายหมด ก็เลยลองซื้อมากินดูก็ประมาณสักห้าขวด
เป็นยายังไงคะ
เป็นยาเป็นเหมือนเม็ดแคปซูลน่ะ
เป็นเหมือนเม็ดแคปซูล
เม็ดเล็กๆ
แล้วแล้ว ทำไมคุณแม่ถึงกล้ากินคือเขามีอย.รับรองหรือว่ามีอะไรอย่างนี้
เขาเขาก็บอกเขามีรับรองให้ กินไม่ถึงเดือนมันก็หมด ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะขวดหนึ่งอะ มันขวดหนึ่งมีไม่กี่เม็ดหรอก
คือเหมือนใครบอก
ใครบอกก็เออก็กินก็ซื้อกิน
ทางเลือกนั้นดูเหมือนจะยังไม่ช่วยให้ก้อนเนื้อของน้องโอ๊ตมีขนาดเล็กลงหรือหายไปค่ะคุณกำไรจึงเริ่มศึกษาเพิ่มมากขึ้นสอบถามจากคนรอบข้างบ้างจนเมื่อมีคนที่คุณกำไรไว้ใจแนะนำศาสตร์การแพทย์ทางเลือกด้านเอ็นไซม์บำบัด คุณกำไรจึงมีความหวังขึ้นอีกครั้งเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังจากคุณกำไรกันเลยค่ะ
แล้วทีนี้น้องมาร่างกายดีขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ก็ทานไอ้ตัวนี้เลยค่ะ
ทานเครื่องดื่มตัวนี้รู้จักได้ไง
ใช่ ก็คนที่ไอ้นั่นแก้วมังกรเขาบอกมาอีกทีเขาบอกกับบ้านหลังนี้มาแล้วบ้านหลังนี้เขาก็บอกมาอีกทีนึง
บอกว่า
เขาบอกแล้วให้ลองทานดูว่ามันดี
คือเราก็อยากให้ลูกดีขึ้น
จะให้ลูกหายดีขึ้นไง
อืม
ลองดู
ความหวังของแม่ตอนนั้นเลยที่ที่เขาบอกมาแม่เขาต้องการให้น้องหายประมาณไหนอะคะหาย
อยากให้ตาหาย
อยากให้ยุบ
อยากให้ยุบมากเลยให้ตาน้องหาย
ก่อนหน้านี้น้องเป็นยังไงอะคะ
แต่ก่อนเขาช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย หยิบอะไรก็ไม่ได้หล่นไปหมดแต่ตอนนี้เขาดีเลยดีมากเลย
อืม
เขาก็กินเองเดี๋ยวแล้วก็ข้าวต้องป้อนนะ
อืม
เพราะเขายังจับไม่ถนัด
ค่ะ
จับไม่ถนัดต้องป้อนแต่พวกนมพวกอะไรเขาหยิบกินเองได้น้ำหยิบกินเองได้
อืม อืม อืม
แต่ตู้เย็นเขาก็เปิดเองได้อะไรทำได้หมด
ค่ะ
กางเกงเขาก็ใส่เองได้
แต่ก่อนนี้ใส่กางเกงอะไรแต่งตัวเองได้ไหมคะเมื่อก่อน
ไม่ได้
เพิ่งมาได้ช่วงหลังๆเนี่ยแหละ
จะเพิ่งมาได้ใส่กางเกงได้
คือเหมือนเขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นเหรอคะแม่
อ่าใช่แต่เสื้อเนี่ยเขาจะใส่ไม่ได้ไง ก็ยังไม่สามารถใส่เองได้กางเกงเขาใส่เองได้เขาก็พอช่วยเหลือตัวเองได้มั่ง
อืม อืม อ๋อหลังจากที่ทานมานานหรือยังคะ
ก็เพิ่งจะทานได้สามชุด
แล้วก็ตอนนี้สามชุดเล็กผ่านไปมีก้อนเนื้อตรงไหนยุบไปบ้างคะนอกจากตาที่เห็นชัดมาก
แต่ เนี่ย ตรงเนี้ยหายมากเลยยุบมากเลย
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยสองข้างเลยก่อนเป็นเท่านี้ เวลาหันไปก็จะเป็นเม็ดหมดเลยสองทั้งสองข้างเลยเนี่ย
อืม อืมอืม
แต่เนี้ยยุบมากหมดเลยเนี่ยยุบหมดเลยแต่นี่เขาก็ดีนะ
ค่ะ ค่ะ แขนทุกอย่างดีขึ้น
แขนก็ดีแขนก็ยุบดีขึ้นหมด
อืมทาน ครั้งละสองซองอย่างนี้เหรอคะ
ซองเดียวให้เขาทานซองเดียว
อ๋อครั้งละซองเช้าเย็น
เช้าเย็น
วันละสองครั้ง
วันละสองครั้ง
อืม
แต่ตรงนี้เขาก็เป็นที่แรกมันเป็น
ค่ะ
มันเป็นเส้นเป็นปุ่มๆอ่ะก็ยุบ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยยุบหมดตอนนี้เขาก็ดีขึ้นเยอะเลยทีแรกแขนอันเนี้ย
ค่ะ
เขาจะงออย่างเงี้ยใส่เสื้อไม่ได้นะแต่ยังงออย่างเงี้ย
งอเองโดยปกติเหรอคะ
อย่างเงี้ยเขาจะแบบนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยกแขนขึ้นอย่างเงี้ยได้ใส่เสื้อ จะไม่จะไม่เก่งไงธรรมดาเขาจะเก่ง
อ๋อ ค่ะ เกร็งไว้คือไม่ยอมให้เรายืดแขนออกเพื่อใส่เสื้อ
เก่งไว้ไม่เออไม่ยอมให้ยืดแสงฮะ
ตอนนี้ยืดได้ไหม
ตอนนี้ยืดได้แล้วเขาจะใส่ได้แล้วไม่ต้อง
ไหนยืดยืดให้ดูหน่อย
ยกแขนขึ้นนะลูกยกแขนสูง
ยกแขนสูง
ยกแขนขึ้นก่อนเร็ว
สูง
ยกแขนขึ้นสูง
อ๋อ
เขาจะยกได้
อันนี้คือหายเกร็งมา
ฮะหายเก่งมา
เยอะพอสมควรเนาะนี่ไงยืดตรงได้แล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้น้องอาการดีขึ้น
พอสมควรแล้ว ก็ดีใจ
อืม
<laughs> ดีใจที่เขาตาเขายุบและตรงนี้ยุบ
ค่ะ มีกำลังใจในการทำงาน ต่อเนาะอยู่สองคนเองค่ะ
ต่อ
ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้กับคุณกำไรนะคะ คุณแม่ที่มีหัวใจแข็งแกร่ง ทำทุกอย่างเพื่อลูกได้แบบนี้ น่ายกย่องมากๆเลยล่ะค่ะ ทางรายการขอขอบคุณคุณกำไรและน้องโอ๊ตมากๆ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์สุขภาพ ขอให้ครอบครัวของคุณกำไรพบเจอแต่เรื่องดีๆ และขอให้สุขภาพของทั้งคุณแม่กำไรและน้องโอ๊ตแข็งแรงขึ้นนะคะ
ขอขอบคุณเจนิฟู้ดค่ะ
ขอขอบคุณเจนิฟู้ดครับ
ขอบคุณเจนิฟู้ดค่ะ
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 ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนิฟู้ด เราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป